Comp card พี่ป๊อบสยามมาอยู่ในมือ casting director อย่างแนนแล้วนะคะทุกคน โดยปกติแล้วเนี่ยแนนจะได้ comp card แบบเนี้ยหลายคนมากๆแบบเป็นร้อยเป็นพันคนเลย เพราะว่าเขาจะส่ง comp card นะคะมา cast งานโฆษณากับแนน ทีนี้เนี่ย comp card อะค่ะทำหน้าที่ในการ represent คนคนนั้นว่าคนคนนั้นอะเขามีดียังไง ตอนนี้นะคะเป็ดได้ส่ง comp card ของพี่ป๊อบสยามมาให้แนนดูว่า อย่างเงี้ยใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวแนนจะขอดูนิดนึง โอเคมันก็โอเคนะคะ เพราะว่ามันเห็นทุกอย่างชัดเจนว่าโอเค คนนี้คือพี่ป๊อบสยาม แต่สิ่งที่ขาด เดี๋ยวแนนจะแนะนำสิ่งที่ขาดก่อน ขาด detail นะคะโดยปกติแล้ว comp card มันเป็นแบบ packaging เนาะที่จะ present ว่าเราเป็นคนยังไง เราเป็นรูปลักษณ์ลักษณะส่วนสูงน้ำหนักยังไง เพราะฉะนั้นมันควรจะมีชื่ออายุน้ำหนักส่วนสูงนะคะ แล้วก็ contact ไม่ว่าจะเป็น Line ID TikTok Facebook อะไรก็ได้ใส่เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยพี่เป็ดขาดอยู่นะจ๊ะ ฝากใส่ด้วย หรือมันไม่ควรมีเพจขาวๆแบบนี้ค่ะ ทับอยู่บนรูป เพราะว่า casting จะเอาไปใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแนนจะลอง edit ให้ดูว่า comp card ที่ casting เอาไปใช้ได้เลยเป็นยังไงทะแดนเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหมว่าแนนจะไม่ได้ใช้รูปทั้งหมด 6 รูป แนนจะใช้แค่ 5 รูปที่เขาหล่อๆ เพราะฉะนั้นมันจะมี1รูปที่ใหญ่ที่สุดก็คือรูปขายแนนจะเรียกรูปนี้ว่ารูปขายนะคะ คือเลือกรูปที่เราดีที่สุดที่เราคิดว่าดีที่สุดในชีวิตแล้วเอามา แล้วก็จะมี4รูปข้างๆนะคะ บอกทุกอิริยาบถที่พี่ป๊อปเขาแบบได้บิดได้แบบหล่อนะฮะ ก็คือจะมีครึ่งตัวเต็มตัวหันข้างหน้าตรงหรือแม้กระทั่งรูปนี้นะคะ ที่เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้มองกล้องเลย แต่ว่ามันเป็นเห็นสันจมูกเห็นรูปโปรไฟล์เนาะมันจะทำให้เรารู้ว่าโอเค คนคนนี้เขามีโครงหน้ายังไง ทีนี้เห็นไหมว่าแนนน่ะไม่ได้เอาเทคมาทับรูปเขาเลย เพราะว่าผู้กำกับอ่ะเขาอยากเห็นว่าทั้งหมดอ่ะมันคืออะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นจะใส่รูปเขาตรงนี้แล้วก็ใส่ชื่อเขาด้านล่าง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่ป๊อปไปใช้ได้เลยนะคะแนนเขียนว่าเป็นป๊อปสยามอายุ 33 ปี ตรงนี้น้ำหนักส่วนสูงพี่ป๊อปใส่ได้เลย เพราะว่าแนนไม่ทราบ แต่ว่าแนนใส่ contact ของพี่ไว้นะคะ เป็น TikTok ของพี่แล้วก็มียอด follower ด้วย และที่สำคัญเขียนป๊อปสยามข้างๆ เห็นไหม มันทำให้เราดูน่าสนใจมากขึ้นทาดา และนี่ก็คือ comp card ที่แนนทำให้นะคะซึ่ง comp card ที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นรูปอัปเดตนะคะพี่ แต่ว่าตั้งแต่หนูหารูปของพี่มาเนี่ยหนูยังไม่เคยเห็นรูปอัปเดตที่เป็นรูปผมสั้นของพี่ที่เป็น officially เลย หนูก็เลยเอารูปที่หล่อที่สุดของพี่มาใช้นะคะ ซึ่งเป็นรูปผมยาวสำหรับแนนน่ะแนนชอบผมยาวนะคะ ดูมี character ดี แต่ว่าอ่ะถ้าสมมติว่าพี่ทราบวันนี้แล้วพี่อยากจะถ่ายรูป comp card ใหม่นะคะ ก็ represent ตัวเองออกมาในลุคผมสั้นที่ดูหล่อๆได้เลยค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้ว่า comp card เข้ามาอยู่ในมือ casting director แล้ว แล้วมันจะไปไหนต่อ มันจะทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวพบกัน EP หน้าในช่องแนนได้เลย เดี๋ยวแนนจะมาบอกทุกรายละเอียดเลยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย